ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบห้า นะครับผม ดูแสงนะครับผม แสงยังอย่างจ้า โอ้โห ฮะ แสงยังจ้าตอนนี้ สองทุ่มกว่าแล้ว ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดีนะครับผมว่าตอนนี้มันเป็นหัวค่ำหรือว่าเป็นตอนเย็น เพราะแสงมันยังสว่างมากเลยที่เมืองโคโม แต่ว่ามันน่าเที่ยวเพราะว่าอากาศมันเย็นตอนนี้ แล้วก็เมืองเขาคนไม่พลุกพล่านเหมือน อะไรที่เราไปเมื่อกี้นะวันนี้ <coughs> มิลานโน มิลานโน นะครับผม แล้วร้านอาหารเมื่อกี้ก็อร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไงล่ะ ความอลังการของเมืองโคโม โรนัลดิโญ่ <laughs> เห็นไหมพูดภาษา Italy ได้
เช้า
ชาว
เช้า ไปเช้าแล้วเย็นแล้ว
โรนัลดิโญ่โกโนมาริโต ริซอตโต้พูดได้แล้ว เป็นไงบ้างครับผมพอให้ข้อมูลได้ไหมครับนี่คือโบสถ์อะไร
โบสถ์เมื่อกี้เปิดนะคะ มันชื่อว่าเป็น cathedral ค่ะ cathedral ก็จะเป็นมหาวิหารใช่ไหม ชื่ออะไรอ่ะซานอะไรน่ะ
ซานตาริโน
ไม่ใช่ ชื่อว่าเป็น cathedral อ้าวหายไปแล้ว
หาแบบด่วนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าถามสดแบบนี้จะไม่รู้
อ่ะไม่รู้อัง
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วเป็นชื่อโบสถ์ เป็น cathedral ซานตามาเรียอัสซุนตา
อ่ะชื
ซานตามาเรียอัสซุนตา
่อยากไปไหนอ่ะไปดีกว่า แล้วด้านหน้าของเรานะครับจะเป็นทะเลสาบโคโมแล้วแต่ก่อนจะไปถึงทะเลสาบเดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อไอศครีมก่อนที่แมคโดนัลล์นะครับ ถึงแล้วแมคโดนัลล์แต่เมื่อกี้ไอ้น้ำมันเช็คแล้วว่า ราคามันจะสูงกว่าที่อื่น หนึ่งจุดเท่าไหร่นี่แหละ เพราะปกติจะมีราคาที่เคยกินกันอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยววันหลังอากาศร้อนๆหน่อย เดี๋ยวค่อยกินงั้นเดี๋ยวเราไปดูทะเลสาบ โคโมกันเลยดีกว่า ว่ามันสวยและยังไง แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาเดินถึงทะเลสาบ Como แล้วแต่ข้างหน้าเป็น construction นิดนึง กี้ ไวโอลินเพราะมาก เลยจัดทริปไป1 ยูโรเบาๆให้ โอ้เราโชคดีมากเลยที่เอาเสื้อกันหนาวมา ลมมันแรงอะนะตอนแรกว่าจะใส่เสื้อยืดธรรมดามาซะหน่อย เย็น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 
เพราะว่าถ้ามีแสงกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้
อันนี้ทะเลสาบ Como
ทะเลสาบ Como ใช่แต่ว่ามันคืออยู่ตรงเมือง
แต่ว่าพรุ่ง
Como มันจะอยู่สุดท้ายอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเมืองเบลาโจซึ่งมันจะ
เวลาโจ้น่าจะไปประมาณนู้นเลยไหม
ใช่มันจะประมาณ 35 กิโลเมตรคือมันจะไปข้างหลังเขาเนี่ย
โซนนู้น
ใช่มันใหญ่มาก
อ๋อเพราะว่า Como เนี่ยจริงๆก็ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากที่ชาวไทยเนี่ยมาอย่างเยอะ นะเนี่ยมันจะมีมุมไฮไลท์ที่แบบคนไทยชอบมาถ่ายอยู่ นะครับ นี่ให้ดูวันนี้เอาความสวยงามของ Como มาให้ชมแค่นี้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ ค่อย มาดูเมืองเบลาโจทะเลสาบ Como อีกครั้งหนึ่ง Italy พ่อดินพาเที่ยว Italy